สวัสดีค่ะ เราก็มาออกกำลังกายเช่นเคยกับการสควอทสร้างกล้ามขาเพื่อลดพุงค่ะ เราก็จะ challenge ไปเรื่อยๆในการออกกำลังกายในวัยสว ทำได้เท่าที่เราทำไหวค่ะทุกคนก็มาสควอทกันเลยค่ะฝนกำลังตก ทำให้ถูกวิธีจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะ เพราะว่าการสควอทเนี่ยสวนี่จะมีปัญหาเรื่องเข่า เข่ากับปลายเท้าเราต้องเฉียงไปในทางเดียวกัน อยู่ใน YouTube มีหลากหลายที่เขาสอนเกี่ยวกับการออกกำลังกายค่ะทุกคน แต่พี่ข้าวเนี่ยก็ ครูพักลักจำก็เอามาทำในแบบของตัวเอง ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็ว่ากันไปเนาะ เราก็จะทำไม่หักโหมค่ะ เพราะว่าเรามันสวแล้ว 9 10 5 6 7 8 9 10 ก็พอแค่นี้ค่ะฝนตกแล้ว ก็ทำ เท่าที่เราทำไหวค่ะทุกคนก็สะสมความแข็งแรงไปเรื่อยๆในวัยสวเพราะว่า อีก1 ปี 1 ปีแค่นั้นก็จะเกษียณ อายุราชการได้เงินบำเหน็จบำนาญแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้สุขภาพเรา ดีเพื่อจะได้มี อายุที่ยาวต่อไปอีกสักหน่อยก็ยังดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้